คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงขี้บ่นนะมาลองกันที่หน้าจอของเกมสาวถ้ำนะ ลุงจะมาจัด Lucky Time รอบบ่ายของบังนูรูนหน่อยนะ บังแจ้งมานะ มีเกมสาวถ้ำเข้ามานะข้อโอเค เกมสาวถ้ำนานๆจะหลุดมาในช่วงเวลา Lucky Time นะ ช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะนะ ไม่ได้การันตีว่ามันจะแตกชัวร์ๆนะ แต่อัตราการจ่ายมันน่าจะดีขึ้นกว่าปกตินะ ส่วนข้อมูลก่อนหน้านี้ Lucky Piggy ซึ่งมาใน Lucky Time ด้วยนะ มาอยู่นะก่อนหน้านี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้าเกิดสาวถ้ำไม่มาจริงๆ เราก็ไป Lucky Piggy ก็ได้นะ เอาเป็นว่าในกลุ่มก็ยังมีการพูดคุยข้อมูลเกมใหม่ มาเมื่อไม่กี่วันก็ถือว่าเริ่มจะจ่ายดีนะ เกมใหม่พอได้อยู่ทุน 300 จบ 1,000 นะอ่ะเผื่อใครอยากจะสนใจเข้ากลุ่มมาดูเพื่อนสมาชิกพูดคุยแบบตะกี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะ มาเล่นเกมสาวถ้ำกันดีกว่า ขอขยับขำๆก่อน 50 หมุน bet 10 นะ ระหว่างที่รอรอบมันอ่ะเกมของ PG นะ ไม่แนะนำให้เอะอะซื้อนะ อย่างน้อยๆ รอมันสักนิดหนึ่งลูก เกมนี้เวลาซื้อหดหูนะบางที พยายามซื้อแบบมีสติหน่อยละกันดูทุนดูอะไรแล้วค่อยซื้อนะ แต่บทแตกนี่แตกแม่งน่าขนลุกนะ แม่งกรอบทองมาเยอะไม่ติดเลยเว้ย ขยับทีละนิดลูก มากันต่อสีน้ำเงินก่อน ทุน 3,000 บาทดูซิว่าสาวถ้ำปั่นอย่างเดียวจะเหลือเท่าไหร่นะ ขยับก่อนขยับข้างนอกก่อนเดี๋ยวข้างในอ่ะโดนซื้ออยู่แล้วเกมสายซื้อสุดท้ายยังไงก็ห้ามตัวเองไม่ไหวหรอกก็ไปซื้อนั่นแหละ ยากนะที่จะห้ามตัวเองได้ไม่ให้ซื้อนะ โบะเข้ามาไว้แถวสองอุ้ยตัวเคอยากได้มากเลยเอ้ยเขียวติดอยู่เคไปด้วยดิแม่เคไปลงสองซะงั้นอีก นั่นเคมาจนได้ ขอเคได้เค 3 scatter เอาละได้ลุ้นนะ2ช่องกูว่าลุ้นเอาวะของฟรีอ่ะ แหมแอบลุ้นเห็นสีเหลืองเหลืองโผล่มานะ ม่วงแป๊ดมาเชียว ขยับต่อ เกมนี้เล่นหนึ่งอย่างไงเวลาเข้ามาถึงเผื่อใจเลยนะ มีโอกาสนะ โอกาสแพ้ <laughs> แต่มาใน Lucky Time ขอลองเสี่ยงหน่อย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะคิวมาก่อน อุ้ยกรอบทองไว้แถว2ติดไหม10ไปต่อนั่น10ไปต่อเต็มเต็ม48 บาทเขียวเขียวอุ้ยเขียวเขียวไม่ติดม่วงม่วงไม่มาแถวหนึ่ง ก็ถือว่าข้างนอกรายนอกนี่จ่ายไม่น่าเกลียดเลยนะถือว่าจ่ายค่อนข้างดีนะ เล่นแล้วเพลินหูเพลินตาดีไว้ข้างนอก ยังพอมีการจ่ายขยงขยับอยู่ตลอดไง ไม่ตึงไม่ตึงเกิน ไม่ตึงเกิน ไม่ตึงเกินแต่มาตอนหลังก็เงียบไว้อ่ะขอ bet 10อีก50หมุนนะรอบนี้ขอเปิดเทอร์โบดูหน่อยขำๆข้างนอกกันก่อน มาม่วงมาก่อน โบะโบะโบะคราวนี้เปลี่ยนจังหวะเร่งเป็นเทอร์โบดูมั่ง มาเขียวกรอบทอง2ตัว10มาไว้แถว3เจไปต่อนั่น เจไปเจไปเอไปขยับ แม่ท่านที่จะมันดุเดือดหน่อยแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะหายโบ๊ะบะหายนะ ได้แค่รอบเดียวหายตลอด คิวมากรอบทองเป็นตัวอะไรตัวเอแม่แถว3ไม่มา โบมาโบโบไหล ว่ากูเล่นอยู่เบ็ดเดียวก็มันนะ คิวมากรอบทองเป็นหน้าแดงเชียวเขินใครหรือเปล่ามาหน้าแดงแดง เจไปเอลง2ดิคิวมาไม่ติดอุ้ยดอกนี้สวย ดอกนี้สวยขยับต่อไว้แถว3ไว้แถว3แม่10ลงมาทำไมไอ้เหี้ยแล้วขยันลงมาแถวเดียวกันนะลงมาตัวเดียวกันหมดกูละเกลียดเกลียด มึงแบ่งไปแถวอื่นมั่งก็ได้นะจริงๆอ่ะ โอ้10เต็มกระดานสวย มาโอ้โหดอกม่วงดอกนี้มา60เอาดิถ้าอยากไปเฮ้ยเจมาเวลามันเดือดมันก็เดือดดีเว้ย โบต่อแม่ลูกเจลูกปับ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 นั่นมึงเอ้ยกูดูไม่ทันพอเปิดเทอร์โบบางทีมันก็ไหลไวจนแบบแม่งไม่รู้ตัวอะไรเป็นตัวอะไรนะแต่ถ้ายังมีการคำนวณอยู่ได้หมดได้หมดไม่เกี่ยงนะให้มีคำนวณไว้ก่อนเถอะเขียวมาดอกนี้อีก30เอาดิไหลมา มาดอกนี้อีก30ชอบมาตอนคูณ1ไอ้ชิบหายตอนเต็มๆเนี่ย ตอนคูณ2คูณ3มึงมาแบบตอนคูณ1มั่งดิวะ โอเคหายไป500อู้เล่นสนุกถ้าแบบนี้ถือว่าลายนอกก็มาอยู่นะไม่ต้องไปเข้าข้างในหรอก <laughs> แม่งคนชอบสายปั่นอยู่แล้วมาเจอฟอร์มทรงนี้ก็ยาวๆไปลูก ทำไมตุ๊กตาลุงมันไม่ค่อยขยับอ่ะ เดี๋ยวมีปัญหากับกล้องว่าแล้วกล้องมันเชิดหน้า ไอ้นี่ก็ยืนนิ่งเชียวนะไม่ขยับเลยอ่ะมาเป็น bet 20ขออีก50หมุนลูก เฮ้ยเดี๋ยวจะให้สนุกต้องปิดเทอร์โบก่อน ปิดเปิดค่อยสลับกันมา bet 20 50หมุน แม่เมื่อกี้ก็พอเปิดเทอร์โบไหลจนดูไม่ทันนะถ้ามึงไม่สงสารสายตากูมั่งนะ10มาเต็มกระดาน นั่นพอคูณหนึ่งนี่ อย่าให้ด่าเลย เต็มกระดานมาบ่อยๆคูณหนึ่งทีไร เจมาขยับปั๊บ มากันต่อเลข10เข้าฟรีหายสับสูญจากระบบไปตอนนี้ แต่แรกเข้าฟรีก็มาค่อนข้างบ่อยอยู่อยู่ดีๆหายจากระบบเฉย เอมาเอ <coughs> สวย วายแถว3ติดไปดี ขยับไปต่อเออีก40นี่ มึงเดือดต่อเนื่องสัก 3-4 ไม้ติดไม่ได้วะ เหมือนขี้เหนียวการเดือดมากเลยนะ10ไปต่อนั่นน้ำเงินก็ไปต่อ45ได้อยู่แค่2ไม้แล้วก็ไม่เดือด2ไม้ไม่เดือดอยู่นั่นน่ะ โห120มาตอนคูณ1ดูดี คูณ1อ่ะพี่อย่างเดือด ขยับต่อโหหน้าแดงไม่ติดช่องหนึ่งมาด้วย ไปกันทีละนิด เล่นแบบนี้เล่นได้ยาวเลยถ้าแบบนี้ไหลมาเหอะ โอ้ยมาตัว A อย่างเดียว มาขยับกัน แม่ง Lucky Time รอบนี้จะติดไม่ติดไม่รู้แต่นานๆมาช่วง Lucky Time บอกเลยว่าสาวถ้ำรอบนี้อ่ะ ไม่เดือด เตรียมตัวเลยเดี๋ยว bet 50เทอร์โบมา bet เอ้ย bet 20 50หมุนไม่ใช่ bet 50สลับกันเฉยนะเอาหมุนเป็น bet เอา bet เป็นหมุน มาเอมาเขียวติดไหม เขียวแม่งมีอยู่ตัวเดียวยังไปลุ้นมันอีกอู้ดอกนี้มาสวยครับเต็มกระดานคูณหนึ่ง คูณหนึ่งแล้วขยันมาเต็มกระดานนะมึงนะเจมาเห็นเขียวลงหนึ่งไหมเขียวลงหนึ่งไว้แถวสามมีตัวติดไหม หน้าแดงติดมาอยู่ ไปกันต่อ หน้าแดงติดมาต่ออีก100อ้าว254มีเหมือนกันนี่ว่าแต่ยังไม่ใช่ก้อนโตนะอุ้ย3 scatter 3 scatter scatter เริ่มเห็นบ่อยขึ้นแอบได้ลุ้น scatter เหมือนกันเว้ย ไม่ซื้อนะไม่ซื้อกูสนุกกับการปั่นแล้ว รอบนี้สนุกกับการปั่นแล้วเจมา สองหมุนสุดท้าย อุ้ยไข่ไม่มันแต่ลุงมันเว้ย โอเคขอเปิดเทอร์โบแล้วก็อีก50หมุนใส่ไปยาวๆเลยลูกโบ๊ะบ้าเลยเจมาเขียวมาหนึ่ง ขยับทีละนิดมาต่อ มาต่อ เอาขยับ ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหล มาต่อไว้แถว3เคลงหน่อยคิวมา คิวมาเขียวมาเคลงหนึ่งเจมาเคลงหนึ่ง จะได้ล้างกระดานแม่งอยากจะล้างกระดานไม่ได้ล้างเว้ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งโอ้ยอยู่ตั้งนานไม่ทักมาพอกูลุ้นหน่อยดิหยุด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 ขอตอบแชทแป๊บหนึ่ง ขอตอบแชทแป๊บหนึ่งหยุดก่อน ว่าทำไมไม่หยุดอ่ะโอเคหยุดแป๊บหนึ่งให้ลุงตอบแชทแป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ มาต่อกันมาต่อกัน เบท20 50หมุน เจ๊ตั้งนานไม่ทักพอกูนั่งอุ้ยดอกนี้สวย38ดูดิกูละเกียดพอมาตอนคูณหนึ่งอะอย่างสวยอย่างเทพนะ โอ้โหไม่น่าแม่งเสียจังหวะเลยเมื่อกี้ยังมีคำนวณอยู่อุ้ยดอกนี้สวย14ไม่ติดมาคิวเต็มกระดานมา ไม่ติด มันต้องมีสักดอกว่าเข้าฟรีให้ลุงได้อ่ะ เอ้ย3 scatter เกือบไป ไม่มา มา2 scatter ตอนนี้ลุ้นกัน ลุ้นเนี่ยมากันต่อลูก Q มาต่อ เอ้ยหน้าแดงมาต่อ K มาต่อไว้แถว2 10ไปต่อกับคูณ4ละ10ไปต่อคูณ4 104 บาทมีหน้าแดงติดมาเบาๆแม่ไม่ไหลต่อกำลังจะเดือดได้มา300มากันต่อเจไปต่อนั่นเจไปต่อกรอบทองเป็นตัวโอ้โหหน้าสีม่วงแม่งหายาก หายาก เหมือนกับไอ้ลาบูบูเลยตัวหายากอะไรของเขาไม่ทงไม่ทัดอุ้ย180ดอกนี้คูณ1ขยับต่อดูซิมันจะไปกันถึงไหน โอ้ยเจเต็มกระดานพอเริ่มนานๆนี่ลุงแค่ขออยากได้ทุนกลับอีกแล้ว <laughs> เริ่มไม่อยากได้กำไรตอนนี้อยากได้ทุนกลับ เขียวมา เขียวลงหนึ่งไหมเอลงมากันต่อหน้าม่วง10 10มาต่อเจลงหนึ่งไม่ติด โอ้ยขอเป็น bet 30 35 15 50หมุนกันอ้าวขยับอีกหนึ่ง bet เว้ย ติด bet นี้ก็ได้มาขยับต่อไม่ลง แม่งแอบลุ้นนะเอาจริงๆนะแอบลุ้นให้มันเข้าฟรีให้ได้นะยังไม่ลงล็อกเลยอ่ะตอนนี้10มาก่อน โบะมาอู้2 scatter เต็มเลย90ไม่3 scatter ไม่ติด Q มาสวยดอกนี้21กรอบทองเป็นหน้าม่วงโอ้โหหน้าม่วงกับน้ำเงินลงมาพร้อมกัน กูก็ดูเป็นตัวเดียวกันซะงั้น โอ้ยรางวัลก้อนโตยังไม่โผล่เลยโอ้ยวายแถว3สวยไหมนั่นเขียวติดไหม ไม่ได้ใช้อีกแล้ว อุ้ยเหมือนจะโดนยับเว้ยเหมือนจะโดนยับเลยเว้ยคิวไปต่อ ไม่สวยแล้วตอนนี้คำนวณเริ่มจะกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยเคมาต่อ คูณ6แล้วโอ้โหพอคูณ6นิ่ง เจมาไว้แถว3เคไปต่อนั่น เคไปต่อสวยสวย ไม่ได้ เข้าฟรีไม่ติดเลยเว้ย อุ้ยดอกนี้มา366 366เอ็มมาต่อ297มากันต่อ288เอาเดือดเฉยเขียวมาต่อเอาไหลมาแบบนี้108พอ ไม่ถูไม่ทงไม่ไถมันแล้ว มันจะหมดเวลา Lucky Time แล้วด้วยและอย่างหนึ่งลุงว่าลุงสนุกแล้วพอแล้วพอหยุดหยุดหยุดเอ้าทำไมกดหยุดไม่ได้ โอ้ยกว่าจะกดหยุดได้หายไปอีกเกือบพันเลย นึกแล้วนี่ว่ามันทำแม่งทำแม่งนะเมื่อกี้ลุงพยายามกดหยุดแบบรัวๆนะกะว่ายอมเสียสัก 400-500 นะสรุปเหี้ยเสีย900อีกไหนๆก็เสีย900แล้วขออีก100นึงให้จบๆนะ เสีย 1,000 บาทรับได้นะเพราะว่าดูสถานการณ์แล้ว ไม่น่าจะรอดนะจะถามว่าอยากซื้อไหมไม่อยากซื้อนะ90มาดอกนี้สวย อุ้ยดอกนี้มาอีกสวย แล้วก็พอกดมือแม่งจ่าย แต่เมื่อกี้งงมากเลยมันดันไปค้างนะลุงพยายามกดหยุดตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มแตกเป็นรางวัลก้อนโตนะเหมือนที่บอกอะบางทีถ้าไม่ไหวอย่าไปฝืนมันนะไม่ใช่ว่าลุงขี้เกียจเล่นนะลุงมองว่าถ้าเกิดลุงยังไปต่ออาจจะหมดทั้ง 3,000 นะยอมเสีย800 บาทตรงนี้ไปดีกว่าถือว่า เอาแบบเอาดีไว้ก่อนนะพูดง่ายๆเอาดีไว้ก่อนดีกว่านะโอเคเอาตามนี้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงหน่อยนะเดี๋ยวจะไปหาเกมเล่นต่อจากเกมอะไรเดี๋ยวลองมาดูกันนะโอเคไปละบ๊ายบาย